มึงตามกูมาทำไมวะ
นะ ลาก่อนเพื่อน เฮ้ย
เหี้ย
มึงเป็นคนดีนี่
เหี้ย เราต้องไปแก้อะไรก่อนมันกดไม่ได้ฮะ
เออกดกดได้นี่ เออกดไม่ได้เออ มึงเป็นคนดีนี่
ก่อนอย่าเพิ่งฆ่ากูนะ
มึงเป็นคนดีกูเป็นนักสืบเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีใครซ่อมจริงนะเนี่ยทำไงเดี๋ยว
กูเป็นนักสืบมึงอะเป็นคนดี
ระเบิดตรงนู้นครับมีคนโดนระเบิดอยู่ด้านบนครับ
ต้องไปช่วยไงอะ
แล้วแล้ว
นี่ไง
ตัวแหลกอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแพ้จริงนะเนี่ย
เฮ้ยอ้ำกูเป็นคนดีนี่หว่า
ฮะ
มึงคนดี
อย่าอย่ากดไอ้เติ้ล
ไม่ใช่คนดีหรอ
เอ้าไอ้
มันต้องไปแก้ไข
อีกแล้วเหรอ
เอ้าไม่ใช่คนดีแล้วเนี่ย
ไอ้เติ้ลจัดการ
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่แก้ไงวะไอ้สัส
มึงต้องฆ่าไอ้อ้ำไง มึงต้องฆ่าไอ้อ้ำ
มาพร้อมกับคุยอะไรยัดแม่ คุย
เอ้าอ้ำไม่ใช่คนดีเหรอ
เออกูเป็นนกกระทุงไงสัตว์อยู่ในพุง
ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้คือต้องฆ่าไอ้เหี้ยนกกระทุงนะ
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แจนแจนเป็นแจนเป็นเป็ดใช่ไหม
อ้าวกูเข้าใจว่า
ใช่
ตัวอมมันเนี่ย
แล้วใครใครโยนระเบิดให้กูวะ
ตัวเองตาย
โดนระเบิดตัวเองตาย
เออน่ะแจนโยนระเบิดให้กูไงแล้วกูก็เลยโยนระเบิดคืนแจน
มึงฆ่า ฆ่ากูแล้วมึงไปไหนต่อ
กู